สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มก็พามาชมผ้าทอลายโบราณ ร้านชลธิชา บ้านผาทั่ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีเด้อจ้า มีผ้าถุง เสื้อ ผ้าขาวม้า มีผ้าถุงตีนจกสวยสวยเลยเด้อจ้า มีถุงย่าม ลายสวยสวยเลยเด้อจ้า มาเลือกมาชมกันได้เด้อจ้า ผ้าของแม่เลาก็สวยสวยจ้า บ่ว่าสิเป็นเสื้อ เป็นผ้าถุงงามงามจ้า ผ้าถุง
ทั่วไปเลยจ้ะ
ผ้าขาวม้า ถุงย่ามเด้อจ้า
สบายที่บอก
ลายผ้าถุงสวยสวยเด้อจ้า
ไล่นาอย่างเดียวนะที่บ้าน เราก็อยาก หาเสริมครับเผื่อมันฟุกเผื่อฟุกเฉยๆ
สนับสนุนนะแบบนี้
<laughs>
บอกว่าให้แม่เขาอะถ่ายลง YouTube สิ เวลาขายของให้ต่างชาติอะไลฟ์สด
ผ้าถุงก็สวยสวยเด้อจ้า
สนใจมีคนสั่งของมาทางผม
นี่ผ้าซิ่นตีนแดง
มันมันมันจะได้ไหม
ได้แต่
ผ้าซิ่นตีนแดง
แต่มันเลือกไม่ได้ไงเลือกลายเฉพาะนี่นี่
โอ้
แล้วแต่ว่า
เราชอบลายไหนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สีต้องให้มันแมทกันเหมือนเหมือนม่วงอ่ะม่วงจะเป็นอยู่ตรงโน้นไง
โอ้ค่ะ
อันนี้ก็จะต่อแบบกลมก็ได้ดำก็ได้เนี่ยต่อแดงอ่ะ
อืม
แต่ส่วนมากเขาจะให้สีมันแมทกันอย่างนี้ เนี่ยมีเหลืองมีแดงแล้วก็มีเขียวเนี่ย
เขาก็ซื้อเป็นผืนอย่างนี้แล้วก็มาเย็บต่ออย่างนี้เหรอ
ใช่บางคนเขาก็ซื้อแบบสำเร็จไปเลย
ถ้าเป็นแบบนี้ผืนเท่าไหร่คะ
พันสองค่ะ
พันสอง
อันนี้ก็ทอที่อำเภอบ้านไร่เหมือนกันแต่คนละหมู่บ้านเป็นทุ่งนาสวน
อ๋ออันนี้เขาจะทออย่างนี้ต่างหากเลยใช่ไหม
อืมหนองจอก
สวยเนาะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ของเขาจะมัด มัดเขาเรียกมัดหมี่นี่
โอ้อันนี้มัดหมี่ใช่ไหมคะ
จ้ะอันนี้ลายจก
อันนี้จะเป็นลาย
อืม
จก
มาลายจก แถวนี้เขาจะจะมาละ
ใช่
เออ
ก็ซื้อสำเร็จไปเลยดีกว่า
ซื้อสำเร็จดีกว่า
เออ เหมือนเขาทำให้แล้วนะ
เพราะว่าของเราที่ เนี่ยที่เย็บซักสกัดสีเรียบร้อยแล้วอันนี้ต้องเอาไปซักเอง
อ๋อ
สกัดสีเอง
จ้ะ
สีชมพูสวยเนาะ
ชอบ
อืม
ซื้ออย่างเดียวไม่เคยขี้ดูเลย
ชอบเขาเป็นคนชอบ เขาเป็นคนชอบสีชมพู
เออสีชมพูมีอยู่นั่นน่ะตัวหนึ่ง แล้วก็ไม่มี
เอ้ยแบบนี้เหรอคะ
นั่นแหละ
งาม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาจะไปกระถินแต่วันนี้จะทำของค่ะ
งามครับ
จ้ะ
ส
เสื้อมันว่าจะส่งให้หัวหน้าดูก่อนทำไมใหญ่ใหญ่
งามนะผมเนาะ ตัวเท่าไหร่
สีม่วง
สูงเฉยๆใช่ อันนี้ก็ผืนแล้วเนี่ย
โอ้เป็นผ้าถุงเหรอคะหรือว่าเป็นจก
เป็นจกบนผืนบนต่อกับตัวนี้
โอ้ อันนี้ก็งามดีเนาะตองเนาะผ้าถุง
อันนี้ก็งามนะ
งาม
เนี่ยปกติเขาจะต่อแบบนี้กับตัวนี้
โอ้
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะได้ราคาเพราะว่าจกทั้งผืนเนี่ยสวยไหมล่ะแมทกันดีไหม
โอ้
ครับ
ข้างบนข้างล่างเขาจะมีครบสี อันนั้นผืนนั้นเป็นไหมปะ ไหม
เป็น
นี่ไงไหมก็
โชว์หลายๆ
โอ้ โอ
อันนี้สีธรรมชาติเลยนะ
้
โอ้งามว่ะ
ย้อมเอง
อืม
นี่สีธรรมชาติ
นี่ โอ้
สวยเลย
แล้วก็มาต่อกับตัวนี้
โอ้จะต้องเอามาต่อกับตัวนี้
แต่ แต่ แล้วแต่คนชอบเนี่ย
อืม
เนี่ย จะเป็นแบบนี้
อืม
แต่ป้าว่าป้าจะทองไหมในกี่นั้น เอามาต่อตัวนี้
อืม
มันจะสวยเข้ากันดี
อืม มันอยู่ที่
สวย
คนออกแบบนี่เนาะ
อืม
ใช่นะมันสวยเพราะคนออกแบบนี่แหละ
ไอ้แบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันเป็นผ้าเมืองผ้าเมืองคือผ้าเชียงใหม่ผ้าทอ
อืม
อ๋อมี
โรงงานแต่ตัวนั้นจะเป็นผ้าทอมือ
อันเนี้ยเหรอคะ
จ้ะ แต่ตัวนั้นไม่ได้อัดกาวตัวนี้อัดพวกนี้จะอัดหมด
อ๋อ ถ้าถ้าไม่ได้ แต่ชอบไอ้ทรงนั้นพอดีมันจะ
พอดีพอดี
เข้ากับหุ่น
โอ้อันนี้ก็งามอยู่เนาะ
งามหมดแหล้ว
แต่มักทรงทรงแบบนั้น
คนนั้นไปซดกลางบ้านอบตบ้านนะ ไปถ่ายรีวิวสะพานเห็นไหม
ครับ
พานสีลุงนะ
ครับ ไปท้ายตรงนั้น
เมื่อวานพากันไปทีมงานไป
อ๋อ
งามแล้วก็ได้งามเนาะเนี่ย
ใส่ชุดผ้าไหมพวกไอ้พวกผ้านี้ไปด้วยนะ
อืมที่
ผมเมื่อวานน่ะที่เมื่อกี้เนี่ย
อืม
จะ โอ้ยบอกเสื้อลาวเขาจะใส่ใส่เสื้อผ้า
เรายัง สิ้น
ผ้าอันเนี้ยผ้า แต่ที่ใส่ปากเลยนะ ใส่แบบนี้
แบบนี้ก็ดีได้เนาะตองเนาะ
เออนั่นแหละต้องใส่ต้องใส่เป็นพันไปแล้วมั้ง
แบบนี้อะจ้ะ
อันนึงเขาขายอยู่ที่เกาหลี อันนั้นเป็น
อืม
สิเป็นผ้าทอมือ
โอ้
ลงซ่อมเลยได้ก็ซ่อมไปเลยมืออื่นมาเลยมาเที่ยวอ่ะไหม
ไหมบ่จ้ะถึงว่าไหมงาม
โอ้สีไหม สีเน้นแบบ
มันสิเหลี่ยมงาม ก็อันนี้
งามเนาะ
อืม
อืมลายงาม
ตรงนี้เป็น
อันนี้ตีนนี่ก็ตก เจ็ดพันโล
แต่ตีนอันนี้ไล่
อ๋อ
ตีนมันน่ะเนาะ
ไปส่งพื้นละหมื่นห้า
อืม
ถือกัน
ครับ
ราคาส่งหมื่นห้าห้าร้อย
ครับ ทรงได้นี่
ส่ง แต่ผ้าบานป่าบ่จำเป็นต้องมีอายุใส่ผ้าสีมืดๆอ่ะเพราะว่า
ใส่ได้หมด อืม
อืม
มันมันดูแบบแปลก
แต่งามเด้ผมงามอยู่เด้คน
แปลกแต่สวยต้องเอาไปดูข้างนอก
สวยอยู่เด้ งามอยู่เด้
อืมผ้าถูกอ่ะ
อืม
มันอยู่รวมกันมันชื่อบ่สวย
ต้องเอาออกมาจั่งซี้ล่ะ
โอ้ต้องแยก
เออต้อง
คือกัน
อ๋อ
แยกแล้วเอาใส่แล้วไปเดินอ่ะเหมือนเหมือนผ้าที่แบบ
เออมันค่อยสิรู้
มีชีวิตชีวาไม่
อืม
อืม
ทื่อๆ
อืม
จ้ะ
ป้าเป็นคนชอบสีมืดๆจะเสร็จ
หุ่นเราใส่น่าจะใส่คือ
เด่นสวย
อืม
หุ่นต้องอวบๆจักหน่อยใส่ซุมหมู่นี้
ลายสีขาวคันนี้
ต้องเบิ่งเป็น
เออ
โอ้นั่นน่ะ มันค่อยสิรู้
แล้วไปเย็บก็ต้องดูด้วยนะ
เออ
ลายมันไม่เหมือนกันนะลาย
เออ
ลายนี้ลายข้างไหน
<laughs> เบิ่งให้หมด
อันพื้นนี้ก็พื้นนี้ไล่เดียวกันป่ะจ๊ะ
สีชมพูลายเดียวแต่
ไล่เดียวกัน
เพราะว่าสั่งสีชมพูไว้สามผืนให้เขาทออยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวไปเอาน้ำแม่เปใส่
อืม
สีแดงงามจัง
ถ้าจะต่อแดงอ่ะ ต่อแดงจะต้องเลือกแต่ชอบ
อืม
แดงกับต่อแดงแดงต่อเนี่ยที่สวย
ชมพูกับต่อชมพูของสีเลย
ชมพูต่อชมพูชมพูคนก็เคยเฮ็ดไปก่อนชมพูต่อแดงคนก็เคยต่อ
งามคือกันว่าอุ้มสีนี่
มันมัน
สีนี้ก็งามเนาะ
เออ
งามแต่มันแปลกอะความแปลกอะ
ความแปลกความบ่ค่อย
เออ
มันได้
มี
เออมัน
งาม ต้อง
สู้สีม่วงบ่ได้เออนี่ความเด่นอยู่ในกล้องวะ
จ้ะ เนาะสีม่วงเนี่ยเนาะ
เจ้าชอบสีชมพูเหรอเพราะเห็นเจ้าใส่เสื้อสีชมพู
แม่นจ้ะสีชมพู
เพิ่นมักซื่อๆแต่ก็เอาแนว
เมื่อนั้นก็ซื้อสีชมพูไป
อ๋อ
แปลกๆบ้างล่ะจะไปเล่นแต่
เอออันนี้
เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ก็ได้ตัว
เออไหน
เก็บตังค์
อันเนี้ยสีชมพูเขาแทรกแดงชมพูเขาแทรกแดง
โอ้แช่แกง โอ้ย
ต้องให้น้าเลาใส่หุ่นเลาไป <laughs>
หวานแหววเนาะ
อันนั้นเป็นสีที่ ดีเขาเออสีดีเนาะ
อืมเออ
เออเดินตามห้าง
อืม
เหมาะค่ะเลยอ่ะมันเป็นโทนแบบ
แต่อันนี้ก็งามนะตองเนาะ
แฮ่งลายนี่แฮ่งงามอุ้ม
ไหน สีใดเนี่ย
หุ่นแม่นหมดเลย
อืมอันเนี้ยเขากล่องช่วยกันน่ะ
จ้ะ
หมู่ทางหลังก็งามงามหมดเลยน่ะ
เฮ้ยเขา เขาเป็นคนที่ห่วงผ้าก่อน เป็นคนห่วงผ้าก่อน
งามอืมใหม่
ผ้าเขาบ่สื่อ เป็นคนนิสัยค่อนข้างที่เย่นะเนี่ยถ้าเขาบ่ฮักแท้และสัญญาให้ก่อน
สีไล่เดียวกันจ้ะ
เพราะว่า อืมอะไรเดียวกันเพราะว่ามันเป็นที่สิ่งที่สวยงาม
จ้ะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยโทนเดียวกัน
งาม
ม่วง
งาม
ตีนจกอ่ะเราก็จกมีม่วงติดไปด้วย
จ้ะ
มันจะจะแบบเข้ากัน
อุ้มก็เลือกเป็นผืนนี้เด้อจ้ะ
เออเออแต่บางแม่บ่เน้น
แล้วอุ้มสิไปหาอั่น มาต่อข้างล่างสิจ้ะ บ่ใส่ก็ได้เด้เนาะใส่ตีนมันแหม
ได้จ้าแล้วแต่เจ้าสิไปให้กับ
เฮ็ดเป็นไอ้ไปไปเย็บสำเร็จ
ไปเย็บเป็น
อืมอืมสำเร็จคือของค่อยน่ะ
นะหนูมักจั่งซั้นนะ โอ้โอ้ยแบบนั้นน่ะติ
เออ แต่เหลือแต่ทรงของเจ้าอันเนี้ย
นี่ โอ้
ก็ลองเบิ่งอ่ะมัน มันก็มันก็ลำบากอยู่การขาย
ยามมันนี่แหมยามถ่ายรูปมันขึ้นแบบมีแต่ผืนงามๆเลยอะ
อืม อืม นี่ละเอาพื้นนี่ละต้องมีสีชมพูแล้ว
เราซื้อมาหมดแล้วเนี่ย
อันเนี้ยอยู่ที่สองพันเนี่ย
อ่าเนี่ย แต่เอาไปตัดได้หลายบ่แม่นบ่
เนี่ย
ใส่ได้ถุงหนึ่งพอดีแม่นบ่จ้ะ
เออพอดีมันมีสองสองชิ้นไง
โอ้
เนี่ยมันมีสองชิ้นเนี่ยเนี่ยก็ต่อนี่พอดีเนี่ย เนี่ย
โอ้ใส่ไอ้
เออ
จ้ะเอาพื้นนั่นจ้ะ อืมถ่ายตอนเราเอาใส่
เออ
กระเป๋าไว้เป็นถุงออโอโถ
ถุงงามเนอะ
ของค่อยมันมีสองอย่าง
จ้ะ
ไอ้ถุงที่เป็นเป็นมันๆก็มี
อืม
องค์
สนใจก็ติดต่อมาได้เด้อจ้าทางเพจของ ทิชา ชลธิชา ผ้าทอจ้ะ มาไกลๆได้เห็นเบอร์โทร โทรติดต่อมาได้จ้ะ
ชนนะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านต้องอยู่กับพระอาจารย์โซลาโอโอท็อปอ่ะ
ครับ ครับผม งาม งามครับ
พื้นอะทอยาก
โอเค
อันนี้จะเป็นไหมยังไม่ทำไม่เสร็จครึ่งหนึ่ง
เป็นไหมบ่จ้ะ
โอ้เวลามันน้อยอันนี้จะพุ่งไหมเครือฝ้าย
โอ้นี่ ลายงาม อืม
อืม
นี่พุ่งไหมไหมย้อมด้วยสีธรรมชาติ
อืม
ก็ว่าจะทอตัวนี้แหละเอาไปต่อมาอีกชิ้นหนึ่ง
อืม